สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์และรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาค่ะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์หน่วยศัลยศาสตร์ทรวงอกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และท่านนี้ค่ะก็ยังเป็นคุณหมอผ่าตัดโรคหัวใจผิดปกติแต่กำเนิด ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์จุลนำชัยศิริ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ในฐานะที่อาจารย์เป็นคุณหมอผ่าตัดเกี่ยวกับโรคหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าโรคหัวใจที่ผิดปกติตั้งแต่กำเนิดหรือว่าตั้งแต่เกิดนั้นมันมีอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆเลยเราก็จะแบ่งโรคหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดเนี่ยเป็น2ชนิด
ค่ะ
ก่อนนะครับ เป็นชนิดที่เขียวกับไม่เขียว
เขียวกับไม่เขียวอะไรเขียวอะไรไม่เขียวคะ
ครับ เขียวนี่ก็คือตัวเขาจะเขียวนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งที่เขียวเนี่ยก็เพราะว่า ออกซิเจนเนี่ยน้อย ก็คือเป็นเลือดดำที่
ค่ะ
ไปเลี้ยงร่างกาย แต่เป็นเลือดดำที่มีเลือดแดงมาปนบ้างนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเลือดแดงล้วนๆก็จะไม่เขียว
ค่ะ
ครับ
คำว่าแต่กำเนิดนี่ก็คือตั้งแต่คลอดออกมาเป็นทารกตัวน้อยๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ตั้งแต่ในท้องเลยครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่ในท้องแล้วก็สร้างอวัยวะเนี่ยนะครับ ก็ผิดปกติเลย
ค่ะ แล้วพูดถึงสถานการณ์โรคหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดหรือว่าตั้งแต่เกิดนั้นในคนไทยมีเยอะไหมคะอาจารย์
อุบัติการของโรคหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่ามันเหมือนกันทั่วโลก
ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นกับ สัญชาติเชื้อชาติ นะครับ แต่ว่ามันอาจจะ เป็นหมายความว่าเฉพาะโรคเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่ว่าโดยอุบัติการโดยรวมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ทั่วโลกเนี่ยมันพอๆกันหมด คือประมาณ 7-8 รายในพันของการเกิด
7 ต่อ 8 รายต่อ 1,000 คน
ที่เกิด
ค่ะแสดงว่าอุบัติการณ์ของโรคนี้ก็ไม่ได้ลดลงแล้วก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบนั้นถูกไหมคะ
ไม่ได้ลดลงไม่ได้เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนั้นเกิดจากอะไรคะ
เท่าที่ทราบบางทีก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องกรรมพันธุ์นะครับก็จะมีบ้าง
ค่ะ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อระหว่างที่ตั้งครรภ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนไข้ที่ทานยาบางทีก็เกิดได้นะครับ ยาบางชนิดเนี่ยทำให้เกิดความผิดปกติ
อืม
ในการสร้างอวัยวะนะครับ จะเห็นว่าบางคนทานยาที่เป็นผลเสียกับเด็กเนี่ยก็จะมีแบบมือกุดเท้ากุดหรืออะไรก็จะมีได้ เพราะฉะนั้นมีผลกับหัวใจก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายสาเหตุหรือ ส่วนใหญ่สุดเลยเนี่ยก็คือเราไม่ทราบ เป็นความผิดปกติเหมือนกับโดยบังเอิญจากการที่
ค่ะ
สร้างอวัยวะของร่างกายเนี่ยนะครับ ตอนที่สร้างเนี่ยมันหัวใจเนี่ย ตอนในท้องเนี่ยตอนที่มันเริ่มสร้างเนี่ยเป็นท่อตรงๆแล้วมันก็จะหมุนตัวเองจนกระทั่งกลายเป็นหัวใจลูกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอีกตอนที่ตอนหมุนเนี่ยหมุนไปหมุนมาเนี่ยบางทีมันหยุดหมุนมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันผิดปกติส่วนที่มันควรจะแยกจากกันมันไม่แยก
ค่ะ
หรือส่วนที่มันควรจะรวมกันมันไม่รวมมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้
อืม ค่ะอาจารย์จุนคะในช่วงระหว่างที่คุณแม่เนี่ยกำลังตั้งครรภ์เนี่ยระยะเดือนที่เท่าไหร่คะที่จะได้มีการพัฒนาหัวใจกับลูกน้อยในครรภ์
ช่วงนี้ก็คือประมาณช่วง12สัปดาห์แรก
12 สัปดาห์แรกถ้าตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นคุณแม่มือใหม่เนี่ยมีโอกาสไปฝากครรภ์กับคุณหมอตอนนั้นจะมีการตรวจพบไหมคะ
ครับ จริงๆตอนนั้นเนี่ยยังตรวจไม่พบเพราะว่าตอนนั้นยังเล็กมาก
ค่ะ
เราจะเห็นจริงๆอาจจะตั้งแต่ประมาณสัก20สัปดาห์ขึ้นไป
20 สัปดาห์ถึงจะรู้ว่าทารกที่อยู่ในครรภ์นั้นผิดปกติหรือเปล่าล่ะคะ
ทำ ครับบางทีทำอุลตราซาวด์ในแพทย์เฉพาะทางที่เขาทำอุลตราซาวด์ใน เด็กอาจจะเป็นสูตินรีแพทย์หรือว่าเป็นคุณหมอโรคหัวใจเด็กนะครับ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยเขาสามารถจะทำอุลตราซาวด์แล้วก็คล้ายๆกับทำตรวจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถจะเห็นอวัยวะต่างๆในร่างกายเด็กได้นะครับแล้วก็จะเห็นไปถึงหัวใจได้เหมือนกันก็จะมีความผิดปกติบางอย่างที่สามารถบอกได้ว่าผิดปกติ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่ทางคุณหมอเนี่ยได้ทำการอัลตราซาวด์แล้วนะคะพบว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์หัวใจผิดปกติตรงนี้เขาจะมีคำแนะนำกับคุณแม่ไหมคะว่าเอ๊ะเราควรจะทำยังไงรักษาเขายังไงหรือว่าเลือกวิธีไหน
ถ้าเป็นความผิดปกติที่ไม่รุนแรงมากเนี่ยเราก็จะไม่ได้แนะนำอะไรแค่ แจ้งอาจจะถ้าเราเห็นจริงๆเราก็จะแจ้งให้ทราบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็รักษาได้แต่จะมีความผิดปกติบางอย่างที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
เป็นความผิดปกติที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วก็การรักษาเนี่ยถ้าคลอดออกมาแล้วเนี่ยการรักษาก็คือต้องมีการผ่าตัด ที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนะครับแล้วก็อาจจะต้องผ่าตัดหลายรอบ
ค่ะ
อันนี้เราก็อาจจะ คุยกับคุณพ่อคุณแม่นะว่า ผลการรักษาเองก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
ก็ มีคุยกันถึงขั้นว่าจะพิจารณาที่จะต้องทำ เหมือนกับทำแท้ง หรือไม่นะครับนะก็แล้วแต่
อืมค่ะ
ทาง ผู้ปกครองคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยว่าจะพิจารณายังไง ครับ
ค่ะแล้วโอกาสที่เราพูดเป็นสัดส่วนหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะการตรวจเจอตั้งแต่ 20 สัปดาห์แรกในครรภ์กับการมาตรวจเจอตอนที่แบบใกล้จะคลอดแล้วแบบนี้อัตราหรือว่าสถิตินั้นมันเพิ่มขึ้นไหมคะ
ตอนช่วงหลังมาเนี่ยก็คือการคนที่ตรวจดูอัลตราซาวด์ดูอวัยวะเด็กในท้องได้เนี่ยก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเจอก็จะมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแม่ที่กำลังอยู่ในช่วงตั้งท้องนั้นพบว่าลูกของตัวเองนั้นมีอัตราหัวใจผิดปกติเขาจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้ว คงไม่ต้องดูแลอะไรมากมายต่างจาก คนที่ตั้งครรภ์ปกตินะครับงั้นก็พวกนี้ก็คือ ดูแลตามปกติไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่า หลังจากคลอดแล้วเนี่ยนะครับก็คงต้องมา ปรึกษาแล้วก็ดูแลกันต่อไปว่าการรักษาในเด็กที่หัวใจผิดปกติเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะพบเจอตั้งแต่ในครรภ์เมื่ออายุ 20 สัปดาห์ใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้อาจารย์จุนบอกว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่เจอตอน
ครับ
20 สัปดาห์แต่อาจจะไปเจอตอนช่วงปลายแบบนี้โอกาสเกิดก็มีเหมือนกัน
ใช่
แล้วแบบนี้ล่ะคะในส่วนของการรักษาหรือว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะต้องยังไงคะต้องให้คุณแม่คลอดน้องออกมาก่อนไหมคะอาจารย์
การรักษาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการรักษาถ้าเราเจอตั้งแต่ในท้องนะครับในบ้านเราเนี่ยจริงๆการทำ
ค่ะ
เขาเรียกว่าการทำเหมือนกับสวนหัวใจเนี่ยนะครับในตั้งแต่ในท้องเนี่ยนะครับก็มีคนทำแต่ในบ้านเราเนี่ยยังเรียกว่ายังอาจจะเพิ่งเริ่มแค่นั้นเองนะครับเช่นเด็กเนี่ยอาจจะมีลิ้นหัวใจที่ตีบนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เขาเอาบอลลูนเนี่ยเข้าไปถ่างลิ้นเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กยังอยู่
ในครรภ์
ในครรภ์ก็มี
อ๋อค่ะและถ้า
นะครับแล้วก็ ทำให้ความผิดปกติอย่างอื่นที่จะตามมากับลิ้นหัวใจที่ตีบเนี่ยเช่นหัวใจห้องมันก็จะเล็กตามไปด้วยเนี่ยมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นได้ก็ทำให้การรักษาหลังคลอดออกมาเนี่ยอาจจะทำได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะการรักษาที่อยู่ในครรภ์ที่บอกว่า ได้มีการทำบอลลูนตอนที่น้องเขาอยู่ในครรภ์เนี่ยนะคะความเสี่ยงมีเยอะไหมคะอาจารย์
โอ้เสี่ยงเยอะครับเสี่ยงเยอะฮะแต่ว่าเราก็จะเลือกทำในรายที่
อ๋อ ค่ะ
เหมือนกับความผิดปกติเนี่ยจะค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้ายังไงเนี่ยออกมาเนี่ยการรักษาก็เสี่ยงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงก็อาจจะใกล้เคียงกัน
ค่ะ โอ้อาจารย์ฟังแล้วน่ากลัวจังเลยอาจารย์บอกว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์ก็เสี่ยงพอคลอดออกมาแล้วการรักษาก็ยังเสี่ยงอยู่ดีแล้วแบบนี้ถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นเราจะตัดสินใจหรือว่าเลือกทางเดินไหนคะ
นะฮะ ใช่ ครับ ก็ต้องคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่แหละครับว่าให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจเราก็จะให้ข้อมูลนะฮะทั้งสองด้านว่าถ้าคลอดออกมาแล้วจะต้องทำยังไงบ้างนะครับหรือว่าถ้าตั้งแต่เป็นตั้งแต่ในครรภ์เนี่ยแล้วเราทำตั้งแต่ในครรภ์เนี่ยผลดีผลเสียเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับ
สมมุติว่าตอนนี้น้องเขาคลอดออกมาแล้วขั้นตอนการรักษาที่ทางผู้ปกครองทั้งคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยยินยอมแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือกับทางคุณหมอ
ครับ
ค่ะตรงนี้อาจารย์จูนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าขั้นตอนการรักษานั้นทำยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย จะมีคนไข้ส่วนใหญ่นะครับที่ไม่ทราบเลยบางครั้งเนี่ยคนไข้คลอดออกมาแล้วก็ยังไม่ทราบ
ค่ะ
ว่าเป็นโรคหัวใจนะครับจนกระทั่ง อาจจะ <coughs> วันดีคืนดีไปตรวจร่างกายเพราะว่าไปฉีดวัคซีนหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วถึงจะเจอก็มี
ค่ะ
นะครับคุณหมออาจจะตรวจแล้วก็ฟังได้เสียงหัวใจผิดปกติแล้วก็ส่งไปทำเอ็กโคอะไรตามเรื่องตามราวก็จะเจอได้นะอันนั้นก็จะเป็น
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่หรือว่าเด็กคลอดออกมาแล้วอย่างที่ว่านะครับถ้ามีความผิดปกติแต่แรกคือเขียวนะหรือว่าเขามีอาการเหนื่อยของเขาคืออาจจะดูดนมแล้วก็เหนื่อยนะครับหรือว่า
ค่ะ
มี ภาวะที่ ฟังเสียงหัวใจผิดปกตินะครับได้ยินเสียงผิดปกติเนี่ยก็ไปตรวจเอ็กโคทำอะไรเงี้ยก็เจอก็มีนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็คือหลังจากคลอดออกมาแล้วเนี่ยถึงจะทราบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ จะมีวิธีการรักษาเนี่ยหลายวิธีนะครับตั้งแต่ ให้ยานะครับถ้าเกิดว่า เขามีภาวะเช่นหัวใจต้องทำงานหนักแล้วเหนื่อยเราอาจจะต้องให้ยาช่วยประคับประคองไปก่อนนะครับหรือนะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ทำได้อย่างเช่นไปสวนหัวใจแล้วก็ใส่
ค่ะ
ขดลวดนะหรือใส่เครื่องมืออะไรเข้าไปเพื่ออุดรูรั่วนะครับสมมุติอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษาซึ่งยังไม่ต้องถึงการผ่าตัด
ค่ะ
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วทำไม่ได้นะหรือว่าทำแล้วไม่สำเร็จนะหรือให้ยาแล้วแล้วเด็กก็ยังมีอาการเหนื่อยนะครับพวกนี้ก็ถึงจะต้องมาคุยกันว่าจะต้องผ่าแหละ
ค่ะส่วนใหญ่ที่อาจารย์จูนเจอนั้นส่วนใหญ่ที่โรคพิการหรือว่าหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดนั้นเขาเป็นอะไรคะอาจารย์
ครับ
ที่จะต้องมีการรักษาต่อเนื่อง
คือ เขาว่าโรคที่เจอได้บ่อยที่สุดนะครับก็คือโรคผนังกั้นหัวใจ
ค่ะ
ห้องล่างเนี่ยรั่วนะครับอันนี้คือเจอได้บ่อยที่สุดนะ
ค่ะ
รองลงมาก็จะเป็น อย่างอื่นนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่ผนังกั้นหัวใจรั่วนะครับมีเรื่องของเส้นเลือด ที่ออกจากหัวใจเนี่ยตีบนะครับอะไรพวกนั้นนะครับอันนั้นก็จะเป็นลักษณะจนกระทั่งรุนแรงถึงขั้นว่าหัวใจเนี่ยมีไม่ครบห้องก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หัวใจคนเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะมี ห้องล่างจะสำคัญนะครับในการบีบเลือดไปเลี้ยงร่างกายกับบีบเลือดไปฟอกที่ปอดนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยหัวใจห้องล่างเนี่ยมันฝ่อไปข้างนึงนะครับมันเหลือห้องเดียวนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็
ค่ะ อืม
วิธีการรักษาเนี่ย มันก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ยคนไข้อยู่ได้ด้วยหัวใจ
ค่ะ
ห้องล่างห้องเดียวเพื่อไว้บีบเลือดไปเลี้ยงร่างกายเพราะฉะนั้นต้องใช้แรงเยอะนะครับส่วนเลือดที่ไปฟอกที่ปอดเนี่ยก็ต้องไปด้วยการไหลแรงดันของเส้นเลือดเขาเองนะครับแล้วก็ไปฟอกที่ปอดนะ
ค่ะ โรคหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนั้นส่วนใหญ่ที่มักจะได้รับการรักษาและคิดว่าพอรักษาไปแล้วมันเห็นผลได้ดีที่สุดนั้นจะเป็นช่วงอายุเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็แล้วแต่โรคอีกครับนะบางโรคเนี่ยต้องรักษาตั้งแต่แรกคลอดเลยนะครับภายในอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยต้องผ่าเลย
ค่ะ เช่น
นะครับเช่นโรคที่เส้นเลือดออกสลับข้างนะครับเส้นเลือด
ค่ะ
แดงที่ไปเลี้ยงร่างกายแทนที่จะออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายที่เป็นเลือดแดงกลายเป็นมาออกจากหัวใจห้องล่างขวา
ค่ะ
ในขณะที่เส้นเลือดที่ไปฟอกที่ปอดนะครับส่งเลือดไปฟอกที่ปอดเนี่ยควรจะออกจากหัวใจห้องล่างขวาที่เป็นเลือดดำก็ออกมาจากหัวใจห้องล่างซ้ายสลับข้างกัน
สลับกันหมดค่ะ
ครับ งั้นอันนี้เนี่ยเราทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานสิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวใจห้องล่างซ้ายที่เราต้องการจะให้เขากลับมาบีบเลือดไปเลี้ยงร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ช่วงต้นที่ผิดปกติเนี่ยมันบีบเลือดไปปอดซึ่งความดันต่ำเพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อยๆสบายเขาก็จะ
ค่ะ
บางลงบางลงแล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาฝึกกันใหม่ถ้าเกิดว่าทิ้งไว้นานเนี่ยต้องรีบทำนะครับ
อืม มีบ้างไหมคะอาจารย์จุนที่ว่าตอนเด็กๆนั้นไม่เป็นอะไรเลยแต่พอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นหรือวัยกลางคนนั้นอยู่ๆก็เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดโดยที่เราไม่รู้ตัว
เจอได้ครับบางคนไม่รู้จนกระทั่งสูงอายุ 60-70 เลยก็มีนะครับซึ่งพว้กนั้นเป็นกลุ่มโรคหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดเนี่ยแต่ว่าเป็นชนิดที่เหมือนกับไม่ได้สลับซับซ้อนมากมายไม่ได้รุนแรงเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มีอาการเรื่องของเขียวหรือว่าไม่ได้มีอาการของอาการเหนื่อยอะไรมากมายนะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยบางทีพออยู่ไปนานๆนานๆเนี่ยอาการเหนื่อยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกับหัวใจมันต้องทำงานหนัก
โอ ค่ะ ค่ะ
กว่าปกติแต่ว่าไม่เยอะนะแต่พอนานๆไปก็เริ่มล้ามีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้นี่ก็คือทำให้เขาเนี่ยเพิ่งจะมาแสดงอาการตอนโตหรือว่าตอนที่สูงวัยขึ้นมาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยก็อย่างที่ว่าไปแล้วคือบางครั้งการที่มันเจอทีหลังเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เป็นหรืออะไรแต่ว่า เพิ่งมาเจอเพราะเพิ่งตรวจเจอหรือเพิ่งเคยมีคน
อืม
มาตรวจได้ว่ามีความผิดปกติเช่นส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของเสียงหัวใจที่ผิดปกติครับ
เสียงหัวใจเป็นยังไงคะอาจารย์
มันจะเป็นเสียงฟู่ๆนะครับซึ่งปกติแล้วหัวใจของเราเนี่ยมันจะมีเสียง เป็นเสียงปิดเปิดของลิ้นหัวใจเราก็ได้ยินเสียงน่าจะเคยมีแบบได้ยินตามทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงแบบตุบๆตุบๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ ตุบๆนี่คือเสียงหัวใจที่เรา
ครับครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีเสียงฟู่ระหว่างไอ้ตุบๆเนี่ยนะครับก็แสดงว่ามันมีความผิดปกติอยู่มันไม่ควรจะมีเสียงพวกนี้
รู้ อาจารย์จุนคะแต่เราจะได้ยินเสียงนี้ได้ยังไงคะหูฟังไปแนบหรือว่าต้องใช้เครื่องช่วยฟังถึงจะได้ยินคะ
ใช้ หูฟังที่แพทย์ใช้เนี่ยนะครับก็จะได้ยินนะครับ
อ๋อ ค่ะก็คือไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอใช้หูฟังนั้นตรวจ
ใช่ครับ
ก็จะได้ยินเลย
ครับ
พอได้ยินแบบนั้นแล้วขั้นตอนการรักษาล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พอได้ยินเสร็จก็ต้องไปตรวจดูว่าความผิดปกติในหัวใจเนี่ยมีไหมแล้วคืออะไรนะครับเป็นชนิดไหนยังไงแล้วก็ถึงจะมาดูว่าการรักษามีกี่วิธีอะไรได้บ้างแล้วก็ตัดสินใจว่าจะใช้วิธีไหนดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะสำหรับการรักษาด้วย โรคหัวใจเต้นผิดปกติหรือว่ามีเสียงผิดปกติ
อ๋อก็ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับว่าสมมุติเช่นคนไข้ที่เป็นผนังกั้นหัวใจรั่วนะครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้คนไข้เหนื่อยนะฮะเหนื่อยเพราะว่าหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพราะส่วนหนึ่งมันรั่วไปแล้วมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเองนะครับมันก็ต้องบีบใหม่นะครับส่วนนี้มันก็จะเหมือนกับต้องทำงานหนักมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
วิธีการรักษาเนี่ยก็ตั้งแต่ให้ยานะครับให้ยาเพื่อให้หัวใจเนี่ย
ค่ะ
ทำงานไปได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะให้พวกยาขับปัสสาวะให้หัวใจทำงานน้อยลงนะช่วยเขานะเขาก็จะสบายขึ้นอันนี้เป็นการเพื่อเตรียมคนไข้ให้พร้อมสำหรับการ รักษานะครับทีนี้ถ้าวิธีที่เลือกต่อไปอาจจะเป็นการใส่
ค่ะ
ที่บางคนเขาเรียกว่ากางร่มนะพวกนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับใส่เครื่องมือเข้าไปเป็นคล้ายๆเป็นฝาหอยนะครับสองข้างเนี่ยมาประกบกันตรงรูรั่วนะครับก็ปิดรูรั่วไปได้อันนี้ก็ขึ้นกับสภาพของรูรั่วว่าเหมาะสมหรือเปล่าในการที่จะทำเช่นขนาดได้ไหมใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่าขอบเนี่ยมีครบไหมอะไรอย่างนั้นนะซึ่งถ้าเหมาะสมเนี่ยเราก็เลือกที่จะทำวิธีนั้นเพราะว่าคนไข้ก็ไม่ต้องผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าหัวใจเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญแล้วก็มีโรคต่างๆซับซ้อนมากมายเลยในฐานะที่อาจารย์จุนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดพอจะเรียงลำดับให้ฟังได้ไหมคะว่าโรคหัวใจแบบไหนเนี่ยน่ากลัวแล้วก็เป็นภัยเงียบแล้วก็อันตรายที่สุดเผื่อคุณผู้ชมจะได้ระมัดระวังค่ะ
ถ้าจะให้พูดถึงในแง่ของหัวใจ ที่ผิดปกติมาแต่กำเนิดนะครับ
ค่ะ
ก็คงต้องพูดถึงพวกที่เป็นความผิดปกติที่มันซับซ้อนนะอย่างเช่นที่ว่าไปแล้วคือที่หัวใจมันไม่ครบห้องนะครับพวกนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราต้องรักษากันหลายขั้นตอนเด็กเนี่ยอาจจะต้องสุดท้ายผ่าตัดถึง3ครั้งถึงจะจบแล้วจบแล้วเนี่ยก็คือเหลือหัวใจ
ค่ะ
ห้องล่างห้องเดียวเพื่อไว้บีบเลือดไปเลี้ยงร่างกายอันนั้นก็คือเป็นความที่เราจะต้องอธิบายพ่อแม่ตั้งแต่เล็กนะครับว่าถ้าเป็นโรคนี้แล้วเราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับอันนี้ก็เป็นความยากลำบากอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ถูกละเลยมาตรวจไม่เจอนะครับซึ่งอันนี้อย่างที่ว่าบางทีมาเจอตอนโตแล้วหรือตอนสูงอายุซึ่งพวกนี้ปัญหาเขาก็จะมีเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งถ้าเรา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ทิ้งไว้โดยที่ ไม่เจอแล้วเพิ่งมาเจอตอนโตแล้วมีปัญหาไปแล้วเพราะพวกนี้ปัญหาที่เรากลัวคืออะไรคือว่า เลือดเนี่ย พอมันมีรูรั่วนะครับเลือดเนี่ยมันจะวิ่งจากซ้ายไปขวาเพราะแรงดันฝั่งซ้ายมักจะสูงกว่าขวา
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะ อันนี้เป็นธรรมชาติครับความดันของหัวใจซีกซ้ายไม่ว่าจะเป็นห้องบนหรือห้องล่างเนี่ยเทียบกับหัวใจซีกขวาห้องบนกับห้องล่างด้วยกันเนี่ยก็ซีกซ้ายจะสูงกว่าเพราะฉะนั้นพอมีรูรั่วปุ๊บนะครับถ้าไม่มีรอยตีบตรงไหนเนี่ยเลือดก็จะวิ่งจากซ้ายมาขวานะครับพอเลือดวิ่งจากซ้ายมาขวาปุ๊บทำไงมันถึงจะไปต่อมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปที่ปอด นะครับผ่านไปที่ปอดแล้ววนกลับมาที่ห้องซ้ายใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทีนี้ไอ้ช่วงที่ผ่านไปปอดเนี่ยก็คือปริมาณเลือดจากหัวใจข้างขวาเท่าเดิมรวมกับเลือดที่มาจากข้างซ้ายก็กลายเป็นเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
งั้นเลือดก็ไปปอดเยอะขึ้นอันนี้ที่ทำให้คนไข้เหนื่อยนะเพราะว่า
ค่ะ
มันก็จะไปทำให้เลือดคั่งในปอดปอดก็เหมือนกับมันแฉะ นะงั้นพอปอดแฉะอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะมาด้วยเรื่องของติดเชื้ออะไรต่ออะไรและที่เรากลัวอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นนานๆก็คือแรงดันในปอดเนี่ย ในเส้นเลือดในปอดเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับแล้วพอสูงขึ้นแรงดันเส้นเลือดในปอดสูงขึ้นถ้าสูงไปนานๆนานๆเนี่ย
ค่ะ
เส้นเลือดในปอดมันก็จะหนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้น
ค่ะ
ความต้านทานก็จะสูงขึ้นแรงดันสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งใกล้เคียงกับแรงดันที่ไปเลี้ยงร่างกาย
โอ้
ซึ่งพออย่างนั้นปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาละเพราะว่าผ่าตัดแก้ไขไม่ได้ละต้องไปถึงเรื่องการ
ค่ะ
เปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนปอดละเพราะว่าเราผ่าตัดปิดรูรั่วตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้หัวใจต่อสู้กับแรงดันสูงๆไม่ได้
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะที่เคยมีการรับการรักษาในเรื่องของโรคหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดรักษาไปแล้วข้อควรปฏิบัติตัวหลังจากการรักษาล่ะคะคืออะไรคะเชิญค่ะ
ก็หลักๆเลยก็คือมาพบแพทย์ตามนัดนะครับสม่ำเสมอแค่นั้นเองเพราะส่วนใหญ่แล้วโรคหัวใจพิการหรือหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดต้องบอกไว้เลยว่าที่เราบอกว่าหายแล้วหายแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันยังมีความผิดปกติหลงเหลืออยู่แล้วยังต้องการการดูแลต่อไปเรื่อยๆครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาในค่ำคืนนี้ตอนนี้อาจารย์จุลนำชัยศิริดิฉันสุภาดาวิจักรวงศ์ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ